สวัสดีค่ะ ใครๆก็เข้าครัววันนี้แนนมีเมนูอาหารเกาหลีมาฝากกันค่ะ นั่นก็คือไข่ตุ๋นสไตล์เกาหลีนะคะ อันนี้จะเป็นไข่ตุ๋นที่เราไม่เอาไปนึ่งนะคะ แบบปกติทั่วไป แต่เราจะใช้การต้มกับน้ำแทนนะถ้าใครอยากรู้เดี๋ยวเราไปดูกันเลยค่ะ เดี๋ยวเราไปดูวัตถุดิบแล้วก็ขั้นตอนในการทำไข่ตุ๋นแบบเกาหลีกันเลยค่ะ ค่ะ เรามาดูวัตถุดิบในการทำไข่ตุ๋นสไตล์เกาหลีกันเลยนะคะ เริ่มด้วยนี่เลยไข่ไก่ค่ะ น้ำเปล่าค่ะ กุ้งค่ะ อันนี้แนนจะทำเป็นแบบทรงเครื่องนิดนึงเลยใส่กุ้ง แครอท แล้วก็เห็ดหอมเพิ่มเข้าไปนะคะ แล้วก็น้ำมันงาค่ะ ต้นหอมค่ะ โชยุค่ะ ถ้าใครไม่ใช้เป็นโชยุจะใช้เป็นเกลือแทนก็ได้นะคะ สำหรับอัตราส่วนสามารถติดตามชมได้ที่เว็บของเราที่ food travel dot t v ค่ะ เดี๋ยวเราไปดูขั้นตอนการทำไข่ตุ๋นแบบเกาหลีกันเลยค่ะค่ะ เดี๋ยวเรามาเริ่มขั้นตอนแรกในการทำไข่ตุ๋นแบบเกาหลีกันเลยนะคะ เริ่มด้วยนี่เลย เราจะเอาไข่มาผสมกับเครื่องปรุง โชยุใส่ลงไป น้ำมันงาค่ะ ต้นหอมซอยค่ะ แล้วทีนี้เราก็ตีให้เข้ากันแค่นั้นเอง แล้วก็ระหว่างนี้นะคะ เราก็ตั้งน้ำใส่หม้อดินเนี่ยแนนตั้งไว้แล้ว ถ้าใครที่บ้านใครมีเป็นหม้อดินอย่างนี้ก็ใช้ได้เลยนะคะ แต่ถ้าใครไม่มีเนี่ยใช้เป็นหม้อธรรมดาของเราก็ได้ นั่นแหละ ทำได้เหมือนกัน ตีให้เข้ากัน ตีไว้แค่นี้เอง เดี๋ยวเราไปดูขั้นตอนต่อไปกันค่ะค่ะ เดี๋ยวเรามาเริ่มขั้นตอนต่อไปในการทำไข่ตุ๋นสไตล์เกาหลีนะคะ อันนี้แนนก็ตั้งน้ำในหม้อดินไว้แล้วนะคะ น้ำก็เดือดแล้ว แล้วก็จะใส่กุ้งลงไปค่ะ กุ้งลงไปเลย ตามด้วยเห็ดค่ะ แครอทค่ะ ใส่ลงไปแค่นี้ แล้วเดี๋ยวตั้งไฟไว้ก่อนให้กุ้งสุก แล้วก็ค่อยมาดูต่อกันค่ะ ค่ะ ตอนนี้กุ้งของเราก็สุกแล้วนะคะ เราก็เปิดฝาออกมา แล้วเราก็จะใส่ตัวไข่ลงไปเลยค่ะ ใส่ไปอย่างนี้เลย แล้วก็เอาคนๆ อย่างนี้เลย แล้วเดี๋ยวปิดฝาไว้นะคะ จะตุ๋นที่ไฟอ่อน ไฟ เออ จะใช้ไฟอ่อนนะคะ ฝา แล้วก็ตุ๋นที่ไฟอ่อน แค่นั้นเอง แล้วเดี๋ยวค่อยมาดูกันค่ะ ค่ะ ตอนนี้ไข่ตุ๋นสไตล์เกาหลีของเราก็เสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ เมื่อกี้แนนบอกว่าให้ที่ใส่ไข่เข้าไปใช่ปะคะ แล้วก็ลดไฟให้เบาที่สุดนะคะ เพราะว่ามันค่อนข้างที่จะร้อนแล้วก็มันสุกเร็ว ใช้เวลาประมาณ ห้าถึงสิบ นาทีเองแล้วแต่หม้อของแต่ละคน แต่ระวังมันไหม้นิดนึงด้วยนะคะ เดี๋ยวแนนจะเปิดให้ดูเลย นี่หน้าตาจะเป็นอย่างนี้ ไข่ตุ๋นสไตล์เกาหลีนะคะ เสร็จเรียบร้อยแล้ว สำหรับอัตราส่วนนะคะ สามารถติดตามชมได้ที่เว็บของเราที่ food travel dot t v ค่ะ ควงตะหลิวกินเที่ยวไทยไปกับ food travel dot t v สวัสดีค่ะ